นี่เพื่อนเล่นพี่เกลไปโรงเรียนลูก เอาอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยนะคะพรุ่งนี้น้องเกลลี่จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
16 พฤษภาคมนะคะทุกคนนะคะน้องเกลลี่ก็จะเปิดเทอมเนาะตอนนี้น้องเกลลี่จะมาทำอะไรคะ
จัดกระเป๋า
ใช่แล้วค่ะจัดกระเป๋านี่เลยวันนี้นะคะเราจะมาจัดกระเป๋ากันนะคะทุกคนนี่ก็คือกระเป๋าโรงเรียนใหม่ของเกลลี่นะคะแล้วก็มีหนังสือเต็มเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวพี่เกลลี่จะต้องเอาหนังสือนะคะใส่ไปให้หมดเลยเนาะ ใส่ไปใส่ไปค่ะ ปีนี้น้องเกลลี่ย้ายโรงเรียนใช่ไหมลูกแต่ก่อนจะอยู่โรงเรียนใกล้บ้านนะคะตอนนี้ก็ย้ายไปโรงเรียนก็จะไกลขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตื่นเช้าๆนะคะอะไรครับพรุ่งนี้ธันวาไม่มีเพื่อนเล่นแล้วพี่เกลไปโรงเรียนแล้วครับ โอ้ไม่มีเพื่อนเล่นเลยนะ โอ้เศร้าเศร้าเศร้า นะคะเดี๋ยวพี่เกลลี่จัดกระเป๋าก่อน
นี่นะคะ พอสีก็คือลิควิด
โอ้ น้องเศร้าพี่เกลไม่มีเพื่อนเล่นโอ้โห ไม่มีเพื่อนเล่นพี่เกลไปโรงเรียนลูก เอา อะไรอ่ะ เมื่อกี้น้องธันวาร้องไห้นะคะเพราะว่าน้องธันวากลัวไม่มีเพื่อนเล่นนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้หายหรือยังหายหรือยังหายหรือยังหายแล้วอ่ะพี่เกลให้น้องจัดลูกอ่ะเดี๋ยวเราค่อยจัดกันใหม่ก็ได้อ่ะ โอเค
กินได้
นี่นะคะก็คือหนังสือเรียนทั้งหมดนะคะทุกคนโอ้โหจัดเต็มมาก
ดูได้ มาอีก
เอามาอีทเอาใส่กระเป๋าเลย นี่
มาก
เก่งมากเก่งมาก
แล้วก็
เดี๋ยวเราก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าของที่น้องเกลลี่ซื้อมาเนาะครับเอาใส่เลยลูกตรงนี้นะคะทุกคนเป็นลิ้นชักเนาะที่แม่เกดเคยรีวิวโต๊ะของเกลลี่นะคะ มาพี่ทานนี้หน่อย อันนี้คือน้องเกลลี่เอาอ๋อแบ่งปากกาไปหมดแล้วใช่ไหมลูกอันนี้ก็คือปากกาที่ซื้อนะคะน้องเกลลี่แบ่งไปหมดแล้ว
ใช่ อันนี้ดูป้าใจที่ตา
อู้อันนี้คืออะไรเหรียญทอง
แล้วก็อันนี้ช้อนส้อมส่วนตัวนะคะ
ครับ ช้อนส้อมส่วนตัวใช่ไหมลูกอ่ะเอาหนังสือใส่เข้าไปเลยแต่เราไม่แน่ใจว่าต้องเอาไปหมดหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเปิดเทอมวันแรกเนาะแต่ว่าเอาใส่ไปก่อนถ้าเกิดคุณครูบอกว่ายังไม่ต้องเอามาหมดเดี๋ยวแม่เอากลับมาให้เนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น รองเท้าที่ไปซื้อมานะคะ
ดูคลิปที่ไปซื้อมาได้
เตรียมพร้อมเปิดเทอมโอเค อ่ะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นชุดของโรงเรียนใหม่ของเรานะคะ มีชุดอะไรบ้างคะเกลลี่
อันนี้เป็นชุดของวันศุกร์ค่ะ
อ๋อใช่แล้วจะเป็นผ้าพื้นเมืองสีขาวแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีเสื้อนักเรียนนี่เลยแต่ว่าโรงเรียนนี้เขาจะปักชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน
ใช่
นี่ภาษาอังกฤษโอเคอ้าวต่อไปนะคะก็มีชุดนักเรียน 2ชุดนะ
ชุดว่ายน้ำ
แล้วก็มีชุดว่ายน้ำนี่แล้วก็มียี่ห้อของโรงเรียนด้วยนะคะโลโก้เนาะ อ่ะอันนี้เป็นคู่กับชุดพื้นเมืองนะแล้วก็จะมีชุดป.4 ได้ใส่ชุด
สีเขียว
สีเขียวนะคะเขาเรียกว่าอะไรลูก
ชุดเนตรนารี
เนตรนารี <laughs> ไม่ใช่เนสนารีนะเนตรนารีแล้วก็ชุดพละนั่นเองโอ้
โอ้ย
โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ต้องรีดเสื้อผ้านะคะ เตรียมตัวไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้นะคะ ชุดนักเรียนก่อนเลยเนาะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องเกลลี่ขอตัวไปจัดกระเป๋าไปโรงเรียนก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดไปโรงเรียนเนี่ยแล้วไม่เกลจะถ่ายให้ดูอีกเนาะ ไปโรงเรียนวันแรกต้องทำอะไรบ้างอะไรยังไงเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย